ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ภูมิใจนำเสนอ การ์ตูนแอนิเมชัน สอง มิติ เรื่องขนมการอจี๊
แนะนำตัวละคร คุณยาย เหมยลี่ ปิงปิง
ณ ถนนนางงาง
เหมยลี่ ช่วงนี้มีเทศกาลตรุษจีนที่ไหนน่าไปเที่ยวบ้าง
มาเที่ยวที่บ้านเราสิ แถวบ้านเรามีงานตรุษจีน จัดใหญ่ทุกปี มีอาหารอร่อยๆเพียบเลย
จริงเหรอ ได้เลย เดี๋ยวเจอกันนะ
ที่นี่มีร้านอร่อยเยอะมาก โดยเฉพาะอาหารพื้นเมืองโบราณที่หาที่อื่นไม่ได้
หิวพอดีเลย มีร้านไหนเด็ดๆแนะนำบ้าง
ที่นี่ร้านเกียรติฟัง ร้านนี้เก่าแก่กว่าร้อยปี เป็นตำนานของถนนนางงาม ขึ้นชื่อเรื่องข้าวสตูที่สุดเลยนะ
ร้านนี้ดูคลาสสิกจังเลย ดูมีเสน่ห์มาก
ใช่ ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายแล้วข้าวสตูของที่นี่เป็นสูตรโบราณที่หาทานที่อื่นไม่ได้
ข้าวสตูเหรอ ชื่อฟังดูน่าสนใจดี มีอะไรในจานบ้าง
ข้าวสตูของที่นี่จะมีน้ำซุปที่ต้มกับเครื่องเทศต่างๆ หมูตุ๋นเปื่อยจนละลายในปาก และยังมีผักที่ใส่ลงไปในน้ำซุป ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยหอมกลมกล่อมมาก
แค่ฟังก็น่าลองแล้ว งั้นสั่งข้าวสตูลเลยนะ
ลองชิมดูสิ
อืม อร่อยมาก น้ำซุปหอมละมุน หมูนุ่มละลายในปากจริง
บอกแล้วไงว่าเด็ด ร้านนี้เขาต้มหมูตุ๋นทั้งคืน เพื่อให้รสชาติเข้มข้นแบบนี้
อิ่มแล้วไปต่อของหวานกันดีไหม
ดีเลย กำลังอยากกินของหวานพอดี
นี่ไง ร้านไอติมโอ่งสุดดัง
ทำไมถึงชื่อไอติมโอ่งล่ะ
ก็เพราะเขาใส่ไอติมในโอ่งไง มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ไม่เหมือนใครเลยนะ
แล้วมีรสชาติอะไรแนะนำบ้าง
เมนูเด็ดที่ต้องลองคือ ไอติมกะทิใส่ไข่ รสชาติหอมมันมาก และยังมีไอติมลิ้นจี่ด้วยนะ แต่ที่สนุกคือเลือกท็อปปิ้งได้ตามใจชอบ
น่าสนใจจัง งั้นเราขอสั่งไอติมกะทิใส่ไข่แล้วกัน
โอ้โห ไข่แดงมันเข้ากับไอติมกะทิจริง ๆ นะ หอม หวาน มันพอดีมาก
บอกแล้วว่ามันเด็ด ร้านนี้เป็นที่รู้จักของคนท้องถิ่นทุกคนเลย ยังมีของทานเล่นอีกนะ ร้านนี้ยังมีลูกชิ้นทอดกับเกี๊ยวทอดด้วย กรอบอร่อยสุดๆ
ฟังดูน่าสนใจมาก ถ้ามีที่ว่างในท้อง เราคงต้องลองแล้วล่ะ เหมยลี่ แถวนี้มีร้านของฝากแนะนำไหม เราอยากซื้อของไปฝากที่บ้าน
งั้นไปที่ร้านสองแสนดีกว่า ร้านนี้เป็นร้านของฝากขึ้นชื่อของถนนนางงามเลยนะ รับรองว่าเจอของดีๆ แน่
ร้านนี้ของเยอะมากเลย ว้าว ดูหลากหลายจริง ๆ มีอะไรที่น่าซื้อบ้างเหรอ
ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องขนมพื้นเมือง ขนมเปี๊ยะก็เด็ดนะ
ขนมเปี๊ยะนี่ดูน่ากินมาก แล้วมีอะไรอีกบ้างที่ควรลอง
ถ้าชอบรสเค็มๆ ลองข้าวเกรียบปลากรอบๆ จากเมืองนี้ดูสิ กรอบ หอม มัน เคี้ยวเพลิน แถมพกพาง่าย หรือถ้าอยากได้ของที่ระลึกจากงานตรุษจีน ลองดูพวกพวงกุญแจก็ได้นะ
งั้นเราซื้อขนมเปี๊ยะกับข้าวเกรียบปลากลับไปฝากที่บ้านดีกว่า น่ากินและเป็นของฝากที่เหมาะมาก
ดีเลย ร้านนี้เขาทำสดใหม่ทุกวัน คนที่บ้านต้องชอบแน่ๆ
นี่คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสงขลา เรามาไหว้ขอพรในวันตรุษจีนกันเถอะ เผื่อปีนี้จะมีโชคดีตลอดทั้งปี
ดีจัง ได้ไหว้ขอพรในวันตรุษจีน น่าจะเป็นสิริมงคลให้เราตลอดปีเลยนะ
เราจะพาไปร้านคุณยายของเรานะ มีขนมโบราณหลายอย่างเลย รับรองว่าหากินที่อื่นไม่ได้
ขนมในกระทะนั่นคืออะไรคะคุณยาย
อ๋อ ที่อยู่ในกระทะนั่นคือขนมการาจีจ้า เป็นขนมโบราณที่หาทานยากมาก สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ฟังดูน่าสนใจ งั้นขอซื้อหนึ่งชุดค่ะ
ได้จ้า ลองชิมดูก่อนก็ได้นะลูก ร้อนๆจากกระทะเลย หอมอร่อยแน่นอน
อืม ขนมนี้กรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นงาขาวมากเลยค่ะ อร่อยมาก
ขนมการาจีเป็นขนมโบราณที่หาทานยากจริง ๆ นะ เหมาะกับงานเทศกาลแบบนี้ ดีใจที่เธอชอบ
น่าสนใจมาก เราอยากรู้ความเป็นมาและวิธีการทำขนมนี้จังเลย
โอเค พรุ่งนี้เราพาไปดูการทำขนมกาลาจีที่บ้านคุณยายนะ เธอจะได้เห็นวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบ
ถึงแล้วจ้า ที่นี่คือบ้านของคุณยาย ท่านเป็นคนทำขนมการาจีแบบดั้งเดิมที่ไม่ค่อยมีใครทำแล้วในสมัยนี้
ยินดีต้อนรับจ้ะ มาดูการทำขนมการาจีเหรอจ๊ะ นี่เป็นสูตรเก่าแก่ที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเลยนะ
ใช่ค่ะคุณยาย หนูอยากรู้ว่าขนมนี้มีที่มาอย่างไรคะ หนูไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมานั่งก่อนสิจ๊ะ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง
ขนมการอจี๊หรือการะจี๊ มีชื่อที่มีรากฐานมาจากภาษาจีน โดยคำว่า การะจี๊หรือการะจี๊อาจมาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว ซึ่งเป็นภาษาของชาวจีนกลุ่มหนึ่ง ที่มีบทบาทสำคัญในพื้นที่จังหวัดสงขลา ชาวจีนโพ้นทะเลกลุ่มนี้ ได้นำขนมและอาหารหลายอย่างจากบ้านเกิดของพวกเขามาปรับใช้ในท้องถิ่นของไทย คำว่า การะจีนั้น เป็นการเรียกชื่อในสำเนียงแต้จิ๋ว โดยมีความหมายที่อาจเกี่ยวข้องกับส่วนประกอบของขนมเช่น จีในภาษาจีน หมายถึงการผสมหรือการบด รวมถึงการคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับวิธีการทำขนมการอจี๊ที่มีการคลุกแป้งกับน้ำตาล งา และถั่ว
แล้วมาอยู่ที่ไทยได้ยังไงคะ
เริ่มต้นจากชาวจีนที่อพยพมาตั้งรกรากในจังหวัดสงขลา โดยชาวจีนกลุ่มนี้ได้นำเอาวัฒนธรรมการทำอาหารและขนมจากบ้านเกิดมาปรับเข้ากับวัตถุดิบท้องถิ่นในไทยปัจจุบัน แม้จะมีร้านขนมการอจี๊เหลืออยู่น้อย แต่ยังคงมีบางร้านในย่านถนนนางงามที่ทำขนมการอจี๊ตามสูตรดั้งเดิม ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในสิ่งที่นักท่องเที่ยวและผู้คนท้องถิ่น แวะมาลิ้มลองเมื่อมาเยือนเมืองสงขลา
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะคุณยาย ถ้าอย่างนั้นคุณยายช่วยสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนจ้ะ เดี๋ยวคุณยายจะเริ่มทำขนมให้ดูตั้งแต่ต้นจนเสร็จเลยนะ
นี่คืออุปกรณ์ทำขนมการอจี๊ทั้งหมดเลยเหรอคะคุณยาย
ใช่จ้ะ นี่คือเครื่องมือโบราณที่ใช้ทำขนมนี้มาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายเลย กระทะใบนี้ใช้คั่วแป้งกับงาและน้ำตาล ตะหลิวไม้นี่ช่วยให้คลุกทุกอย่างได้ทั่วถึง ส่วนวัตถุดิบก็เรียบง่าย แค่แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า งาคั่ว ถั่วลิสงบด และน้ำตาลทราย แต่ต้องอาศัยความชำนาญและใจเย็นมากๆ ถึงจะได้ขนมที่หอมหวาน และเหนียวนุ่มแบบต้นตำรับ
ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว ผสมน้ำกับแป้งข้าวเจ้า แล้วนวดให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ สอง นวดจนแป้งเนียนละเอียดเหมือนผ้ากำมะหยี่เลย ขั้นตอนที่ สาม ให้เอาแป้งที่นวดเสร็จ แล้วมาใส่ในที่นึ่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
ขั้นตอนที่ สี่ รอจนแป้งสุก เสร็จแล้วก็นำแป้งที่นึ่งเสร็จแล้ว มาทอดในกระทะก้นแบนที่มีน้ำมันเล็กน้อย จนแป้งเหลืองกรอบ
ขั้นตอนสุดท้ายให้นำแป้งที่ทอดเสร็จแล้ว ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำ ไปคลุกกับน้ำตาลทราย ถั่ว และงาขาว
กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณยาย
ใช่ค่ะคุณยาย น่าทานมากๆเลย
เสร็จแล้วจ้า ลองชิมดูสิ
หืม อร่อยมาก หวานกรอบนอก นุ่มใน แล้วก็หอมงามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ นี่แหละรสชาติของขนมกรอจีแท้ๆ ที่หาทานยากมากๆ
หลังจากทำขนมเสร็จ คุณยายได้นำขนมออกไปขายที่งานตรุษจีน
มาขายตรงนี้ทุกปีเลยเหรอคะ
จ้ะ ตรงหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่แหละ อยู่ริมถนนนางงาม ยายขายตรงนี้เป็นประจำทุกวันเลยนะ โดยเฉพาะวันเทศกาลแบบเนี้ย คนจะเยอะเป็นพิเศษ
ตรงนี้คนเยอะจริง ๆ ค่ะ ขนมการาจีของคุณยายหอมมากเลย คนมุงเต็มเลย
อ้าว เจ้าเดิมตรงหน้าศาลเจ้านี่เอง ขนมการอจี้เจ้าประจำ หอมเหมือนเดิมเลยนะ
ขอบใจจ้า ยายทำสดใหม่ทุกเช้าเลยนะ
ขนมการาจีนี้เป็นมากกว่าของหวานนะ มันคือมรดกที่สืบทอดมาหลายรุ่น ยายดีใจที่ได้เห็นคนรุ่นใหม่อย่างหนูๆยังคงสนใจและให้ความสำคัญกับมัน
หนูสัญญาค่ะคุณยาย หนูจะสืบทอดสูตรขนมการาจีนี้ต่อไป แล้วจะมอบความสุขให้กับคนอื่นๆ เหมือนที่คุณยายทำ
ขอบคุณมากที่พามาวันนี้ สนุกและได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับขนมการโรจีเยอะเลย
ยินดีจ้ะ วันไหนอยากมาเที่ยวอีกบอกเราได้เลยนะ